วันนี้เจ๊ดำนำพานะคะคุณทำงานหนักมากอย่างที่พวกแกเห็นแหละ เก็บหอมรอมริบได้เงินก้อนหนึ่งวันนี้จะมาซื้อรถในฝัน ฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วคันเนี้ยเดี๋ยวไปดูว่าเป็นรถอะไรยังไง นี่แหละถ้าพวกแกทำงานหนักๆมากๆแล้วเก็บตรงเก็บตังค์ได้แกจะสานฝันได้เหมือนที่ฉันทำนี่แหละนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะ ถึงแล้ว ได้รุ่นพี่คนหนึ่งหามาให้ สวัสดีครับ
เจอกันสักที
เอ๊ะเป็นไง สามสิบปีผ่านไปได้มาครอบครองแล้ว
ฝันใหญ่จังวะทำงานสี่ห้าปีไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็คือว่าเพื่อฝันนี้
ใช่ เพื่อรถคันนี้
อืมนี่มาด้วยนี่คิดว่าได้ขับเบนซ์กลับบ้านแล้วเนี่ย
เบนซ์ขับเมื่อไหร่ก็ได้ นี่อย่างเงี้ยหายาก
อืม
เด็กๆรถพ่อไง
อืม
พ่อเป็นแท็กซี่แล้วก็รุ่นนี้แหละ ไอคนถ่ายอะน้องเจ๊ตอนนั้นยังตัวจิ๋วๆอยู่เลยอะ
โห กลับไปเคลียร์กับแม่เองนะวะฮะ
แม่ไม่รู้
โอ้เคลียร์เองเลย
แม่ไม่รู้ว่าซื้อรถในฝัน
เนี่ยจะรู้จากคลิปนี้แหละ
อย่างที่เห็น
กูรูของเราพี่จิมมี่เฮดไลท์แม็กกราบขอบพระคุณด้วยพี่จิมมี่
ขอบพระคุณเช่นกันเพราะว่าเห็นแล้วว่าเจ๊ดำบอกเจ๊อยากได้มาก
อยากได้มากใช่
อืม คือมันมี story ไง เพราะฉะนั้นเมื่อมี story ปุ๊บ
ใช่
เราก็ต้องหาให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้
ยอดมากเลยครับ
และมันเป็นจังหวะ เจ้าของเดิมเขาขายให้กับคนอ่านเราอีกคนหนึ่งซึ่งคนอ่านเขาเคยทำอยู่ที่
อืม
Honda Logistics
อ่า
แล้วคืนนั้นคือเหมือนกับว่าพรรคพวกเราเนี่ยน้องในทีมเรารู้สึกจะเป็นเจ้าเติ้งใช่ไหมอ่ะมึงมาเล่าด้วยเพราะมึงอยู่ในเหตุการณ์วันนั้น อันนี้ปลื้มนะครับ คุณผู้อ่านเราคนคุณผู้อ่านของเว็บพี่
อ่าสวัสดีครับนี่ เฮดไลท์แม็ก
วันนั้นเกิดอะไรขึ้น
วันนั้นน่ะเล่าก่อนมันมีสี่ตัวละคร
อ่า
โอ้โห
อ่า
ก็คือ
เรื่องใหญ่แล้ว
คุณศิลาพฤกษ์คุณพิจรวด
อ่าเซ ไอจรวดเออ
กับกันตพงศ์
ไอเติ้ง
แล้วก็เพื่อนกันตพงศ์
อ่าพี่เติ้ง
อ่า
แล้วก็เรากันตพงศ์ชวนพิจรวดไปหาอะไรกินพิจรวดโทรหาเฮ้ยหาอะไรกินกันปุ๊บในขณะเดียวกันกันตพงศ์ก็ป้ายยาพี่อยู่
อืม อ่า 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 อ่า
ใช่ ก็กินข้าวกันคุยกัน
เออ อืม
พอพี่จิมก็ส่ง message มากันเฮ้ยน่าสนใจคันนี้
อืม อืม
เฮ้ยพี่จรวดบอกว่าถ้าพี่จิมเอาเดี๋ยวคืนนี้เอาซีรีส์เจ็ดไปรับเลยอืมก็คือรถรับเสด็จคันนี้นะครับไอ้
อ่า อ่า
ซีรีส์เจ็ด
รถรถที่แล้วไปรับ
ไอ้คันนี้กลับมา
เชิญ
เออ
ก็คือ
ซีรีส์เจ็ด
ซีรีส์เจ็ด
เอาซีรีส์เจ็ดไปรับโดเรมอนกลับมา
ถูก
ใช่
แล้วก็การตัดสินใจในการซื้อครั้งนี้เนี่ย คือทันทีที่เห็นคันนี้ปุ๊บคือนึกถึงเจ๊ก่อน แล้วพอนึกถึงเจ๊ปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างตัดสินใจง่ายมากเลยคือสิบนาทีก็โอนให้เขาแล้ว
โอ้โหสุดยอดมาก
รถรถคือยังไม่ได้ไม่ได้ดูสภาพแต่คือเห็นรูปเห็นรูปจากเขาลางแล้วก็เห็นอะไรต่างๆ เราใช้สัญชาตญาณเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นรถที่โอเคแน่ๆ
มือมืออาชีพมืออาชีพ
เออ
แล้วจริงพี่จิมมี่บอกเลยบอกว่าจัดมาให้นี่คือแบบอยากให้ด้วยแต่ว่าไม่ได้
มึงมาอยู่ด้วยนั่นแหละดีแล้ว มึงอะมาอยู่ด้วยมึงจะไปไหนไอ้ปื้ม
ขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้โหก็เป็น
เออ
story ที่แบบน่ารักมากน่ารักมาก
ใช่แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ยังไงก็ต้องมีทำเพิ่มแน่ๆ
ใช่จ้ะโอ้โหพี่จิมมี่รถสามสิบปีเนาะมันยังไงมันต้องทำอยู่แล้วแต่ว่าสภาพมันคือแบบเกินคาดมาก
อ่า ใช่ อย่างที่บอกคันนี้ทำเบรกหน้าซ้าย เวลาเบรกกรุณาเผื่อกะระยะหน่อย อ่า ขับ
<laughs>
คือขับเลนซ้ายวิ่ง หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ไปก่อนในช่วงระหว่างนี้
โอเค
แล้วก็เกียร์ปกติ
โอเค
เครื่องปกติ
จ้ะ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าจับเครื่องแล้วสตาร์ทไม่ติดก็แช่ไปสักประมาณสักสามที
ได้เลย
นะ ในระหว่างนี้
แต่แต่เดินเรียบมากนะเครื่อง
เครื่องเดินเรียบ แล้วก็ที่สำคัญคือเอ่อรอบเดินเบาค่อนข้างสูงเพราะตีไปอยู่ที่ประมาณพันกว่าๆพันพันหนึ่งพันสองซึ่งถือว่าค่อนข้างสูง
อ่า
แล้วก็ในห้องเครื่องสังเกตไหมฮะ คือสีเสยยังห้องแบบเดิมมาก
ใช่เนี่ยรอยแบบ
อืม
เดิมมากอ่ะก็ฝากติดตาม Headlight Max ด้วยใครที่ชอบรถชอบรานี่อย่าพลาดเลยนี่คือ
ขอบคุณมากครับ
The Best ละของเรื่องรถพี่จิมมี่ขอบคุณพี่จิมมี่นะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเจอกันขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่ะก็นี่แหละต้องขอบคุณพี่จิมมี่ไว้นะที่นี่ด้วยนะจ๊ะกับการหารถคันนี้ให้น้องนะก็สภาพดีมากน่าจะประมาณสามสิบปีบวกลบได้แต่ดูสภาพเนี่ยดีมากอ่ะก็นี่แหละแล้วเดี๋ยวคงจะมีเรื่องราวหลังจากนี้ว่าไปทำอะไรเพิ่มเติมยังไงให้มันแบบใกล้เคียงสภาพเดิมมากที่สุดว่ารถแบบนี้ต้องขับเดิมๆมันถึงจะเท่เข้าใจป่ะแบบ standard อะโอเคป่ะวันนี้ไปแล้วทั้งนั้นเจอกันนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ